พี่ตำรวจทหารคะเราเข้าถึงใจทุกคนกว่าใคร ต้องรับใช้ชาติต้องไกลบ้านเหงาใจ ให้แชทกันสบายส่งวิดีโอก็ไวมาเป็นชาวเอชก็ได้ใช้ไลน์ไม่อั้นไปเลย พี่ตำรวจทหารคะเราเข้าถึงใจทุกคนกว่าใคร ต้องปฏิบัติตามคำสั่งรวดเร็ว ฉับไว จะเคลียร์ทางรายงานตัวทำได้ผ่านไลน์มาเป็นชาวเอชก็ได้ Facebook Gmail My Life ไม่อั้นไม่อั้นไม่อั้นมาเป็นชาวเอชมีความสุขสบายสบาย มาเป็นชาวเอชชีวิตเราเข้าถึงใจตำรวจทหารและข้าราชการ แค่โชว์บัตรก็ได้แพ็กเกจ iSmart พิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือซื้อเครื่องพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ รับโบนัสสูงสุดเท่าค่าเครื่อง พร้อมใช้ My Life Line Facebook Gmail ไม่อั้นที่ True Shop ชีวิตดีเกินใครเรารัก TrueMove H ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้